อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิ๊กมาช่วงนี้กั๋นเจ้า ในช่วงของสนทนาเจ้า ในประเด็นเรื่องของเปิดฤดูกาลแอ่วน่านหน้าฝนพร้อมผลักดันสู่เมืองมรดกโลกเจ้า
รายละเอียดมีความน่าสนใจอย่างแน่นอนเลยนะเจ้า ช่วงนี้ต้อนรับช่วงของการท่องเที่ยวแบบ Green Season
แม่นละเจ้า
และตี้เหนือชั้นไปมากกว่านั้นก็คือพร้อมผลักดันจังหวัดน่านสู่เมืองมรดกโลกนะเจ้า รายละเอียดวันนี้จะเป๋นจาใด ในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้าก็ได้ฮับเกียรติจากท่านโยธิน ทับทิมทอง ผู้อำนวยการ ททท. สำนักงานน่าน ได้ฮ่วมอู้จ๋าหื้อสัมภาษณ์ผ่านทางระบบซูมในวันนี้ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าท่านโยธินเจ้า สภาพอากาศตี้จังหวัดน่านวันนี้เป๋นจาใดพ่องนะเจ้า
ช่วงนี้อากาศดีนะครับ ฝนก็ทิ้งช่วงมาหลายวันแล้วครับ
เจ้า ฝนตกหนักตกหลายก่อเจ้า
อ๋อ ไม่ ช่วงนี้ไม่มีฮะ
อ๋อ
ผมก็ยังงงว่าช่วงนี้แบบมันทิ้งช่วงอะเนอะ อาจจะมีแบบท้องฟ้ามืดครึ้มบ้างนะฮะ แต่ไม่ได้ตก
มีตั้งเค้าแต่ก็บ่ตกนะเจ้าเนาะ แต่ว่าอากาศดีนะเจ้าท่าน
อากาศดี ผมว่าช่วงนี้โอ้โห
เจ้า
ธรรมชาติเขียวแบบน่าเที่ยวอะฮะ ช่วงนี้อากาศดีมาก
เจ้า ต๋ามนโยบายของรัฐบาลก่อนหน้านี้เจ้าได้ยินบอกว่าเปิ้นเตรียมผลักดันจังหวัดน่านสู่เมืองมรดกโลก ท่านโยธินปอจะหื้อข้อมูลในส่วนนี้ได้ก่อเจ้า
ในเรื่องของการผลักดันน่านสู่เมืองมรดกโลกเนี่ยนะครับ จริงๆ จังหวัดน่านเองเราก็มีศิลปะ มีวัฒนธรรม มีย่านเมืองเก่าอะนะครับที่หลายๆ
เจ้า
หน่วยงานเนี่ย โดยเฉพาะ อปท. เนี่ยก็เข้าไปผลักดันนะครับ ผมคิดว่าตรงเนี้ยท่านนายกรัฐมนตรีอ่ะ ท่านคงเห็นศักยภาพเนอะ ท่านก็เลยให้แนวคิดมาว่าในการที่จะมุ่งขับเคลื่อนหรือว่าผลักดันจังหวัดน่านเนี่ยให้เป็นเมืองมรดกโลกนะครับ
เจ้า
ก็จริงๆ แล้วตรงนี้มันเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวนะครับ และในขณะเดียวกันเองเนี่ย จังหวัดน่านเองเนี่ยเราก็ เขาเรียกนะ อยู่ใกล้ชิดนะกับหลวงพระบางนะครับ ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยผมก็มองว่าทางรัฐบาลเองตอนนี้ก็ได้มีการขับเคลื่อน มีการเตรียมความพร้อมแล้วนะฮะ
เจ้า
ส่วนหนึ่ง ตอนนี้มันแค่เป็นการแค่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อม ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักๆ น่าจะเป็นของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มีทางพวกส่วนที่เกี่ยวข้องจากส่วนกลางนะเข้ามาดูแลนะครับด้วยนะครับ เจ้า ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างที่ต้องใช้เวลานะครับ ต้องมีการเตรียมความพร้อมเนี่ยในระดับหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็ทางคณะรัฐมนตรีเองก็ได้อนุมัตินะครับ โครงการนะครับ เพื่อจะรองรับเตรียมความพร้อมพวกนี้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างการรับรู้ความเข้าใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมในพื้นที่ จังหวัดน่านสู่มรดกโลกนะครับ มันต้องมีการเตรียมความพร้อมสร้างความเข้าใจก่อนนะครับ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเอาไปได้เลยนะครับ
เจ้า
อีกอันคือเป็นโครงการศึกษาแหล่งทางวัฒนธรรมพวกนี้ที่จะเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อน รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ เพื่อเตรียมขึ้นทะเบียน อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ ในระยะแรกนะครับ
เจ้า
ครับผม ครับ
ถ้าหากว่าเฮาผลักดันสู่เมืองมรดกโลกในพื้นที่จังหวัดน่าน จะส่งผลดีจาใดกับป้อแม่ปี้น้องประชาชนรวมถึงจังหวัดน่านเจ้า ในมิติด้านไหนพ่องนะเจ้าท่าน
คือถ้าในความรู้สึกของผมเองนะครับ ผมว่าสิ่งที่จังหวัดน่านจะได้รับเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนะครับ กับหลวงพระบางเนี่ยนะครับ เพราะว่าหลวงพระบางเองก็ได้นะครับ ฉะนั้นน่าจะเกิดการท่องเที่ยวในลักษณะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนะครับ ระหว่างสองประเทศนะครับ
เจ้า
แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ยนะครับ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ เพราะจังหวัดน่านเองเรามีในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม มีย่านเมืองเก่านะครับ มีวัดวาอารามเนี่ย ซึ่งมันเป็นบรรยากาศย่านเมืองเก่า ยังมีความเป็นสโลว์ไลฟ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันจะมีนักเที่ยวกลุ่มเฉพาะที่สนใจที่เดินทางเข้ามานะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเองเนี่ย ที่เห็นเนี่ยนักเที่ยวต่างประชาติที่เดินทางมาเที่ยว มาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ย ก็เริ่มมีเดินทางเข้ามาบ้างแล้วนะ
เจ้า
ผมก็พยายามเก็บข้อมูลว่าทำไมถึงมาท่องเที่ยวจังหวัดน่าน เพราะจังหวัดน่านมันอยู่ไกลนะ ฉะนั้นคนที่มาเนี่ยเขามีข้อมูลแล้วนะครับ เขาบอกว่าเมืองมันน่ารัก มันสโลว์ไลฟ์ แล้วมันมีศิลปะวัฒนธรรมอะไรเงี้ย เขาพูดลักษณะแบบนี้แหละนะ อันนี้คือข้อมูลที่ผมได้เก็บจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา ซึ่งผมเคยเจอจากใต้อะ นั่งรถทัวร์มาเลยนะ
เจ้า
แล้วผมว่าทำไมยูมาที่นี่อะ เขาบอกว่าเพื่อนเขาบอกมาให้ยูต้องมาที่นี่เลย เขาใช้คำว่า Amazing เลยนะ พวกนี้ เจ้า ผมก็เลยบอกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือเมือง ผมว่าเมืองมันเล็กไง
เจ้า
มันมีความเป็นสโลว์ไลฟ์ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งที่เราจะได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เจ้า เมื่อเราใช้ตัวนี้เป็นแม่เหล็กสำคัญนะฮะ แล้วมันจะเกิดการกระจายไปตามอำเภออื่นๆ เพราะมันมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยที่สามารถจะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวได้อีกอะฮะ
เจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นผลดีที่เราคิดว่าจะได้รับอะฮะ
เจ้า ถ้าอู้เถิงเรื่องของด้านก๋านส่งเสริมก๋านแอ่วเชิงวัฒนธรรมเนี่ยเจ้า อยากจะหื้อตางด้าน ผอ. โยธินได้แนะนำหน่อยได้ก่อเจ้าว่า เอ๊ะ ถ้าว่าไปตี้น่านแล้วต้องบ่พลาดตี้ไหนอะเจ้า ต้องไปเลยเน่อ ปักหมุดไว้เลย
หลักๆ เนี่ยผมว่านะ ถ้ามองในเรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยนะครับจังหวัดน่านโดยเฉพาะในเขตชุมชนเมืองเก่าเองเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ
เจ้า
เพราะว่าหนึ่งตัวเมืองไม่ได้ใหญ่นะครับ ถ้ามาถึงปั๊บเนี่ย ปัจจุบันนี้เรามีกิจกรรมนั่งรถรางทั้งตอนกลางวัน ตอนกลางคืน
เจ้า
นั้นรถรางตัวนี้เวลานั่งไปปั๊บ มันก็จะมีการบรรยายเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดน่านน่ะในแต่ละช่วงเวลานะครับ เช่น เข้าไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติของน่านเองเนี่ย เข้าไปนั้นก็จะเป็น เป็นข้างในก็จะเป็นมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคแรกๆนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ
เจ้า
แล้วก็ผ่านวัดวาอารามต่างๆ ผ่านพวกจุดชุมชนพวกเนี้ยเขาก็จะมีการบรรยายนะครับ เจ้า อันนี้คือเสน่ห์ของน่านนะครับ
เจ้า
ในขณะเดียวกันตอนกลางคืนเองแล้วก็ยังมีรถรางอีก ซึ่งมันเป็นอีกบรรยากาศในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ และในขณะเดียวกันเองเนี่ย เราก็ยังมีงานประเพณีการแข่งเรือนะครับ ซึ่งมันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณจนถึงปัจจุบันเนอะ ซึ่ง
เจ้า
ซึ่งในเนี่ยปีเนี้ยประมาณสักช่วงกันยาตุลาเนี่ยก็จะมีการเริ่มการแข่งขันเรือนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่เก่าแก่ของจังหวัดน่าน อันนั้นก็เป็น
เจ้า
วัฒนธรรมของจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนกับวิถีน้ำนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับในเมืองที่ผมอยากจะแนะนำ
ครับ เข้าสู่ในช่วงนี้ก็จะเป๋นช่วงของ Green Season นะเจ้า แอ่วน่านหน้าฝนมีกิจกรรมอะหยังพ่องเจ้าตี้น่าสนใจ๋เจ้าท่าน
จริงๆ แล้วช่วง Green Season เองเนี่ยนะครับ เรามีกิจกรรมเนี่ยที่เป็นอีเวนต์ที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับ
เจ้า
ก็เดือนหน้าเนี่ยหอมกลิ่นถิ่นน่านนะครับ ก็จัดในวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2567 เนี่ย ณ บริเวณถนนคนเดิน จำง่ายๆ นะฮะ เจ้า ถนนคนเดินก็คือบริเวณแถวๆ วัดภูมินทร์นะครับ ท่านใดที่วางแผนที่จะมาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ ผมก็อยากจะเรียนเชิญมาเที่ยวงานนี้ เป็นงานเล็กๆ แต่มีความน่ารักนะครับ เพราะว่างานเนี้ยเราจะเอาของดีของจังหวัดน่านน่ะที่หากินได้ยาก ท่านต้องมางานเนี้ย ท่านจะได้เห็น เพราะเรามีแบ่งโซนออกเป็นโซนๆ ไป เช่น โซนในเรื่องของอาหารถิ่น
เจ้า
นะครับ ที่หากินได้ยาก โซนในเรื่องของเชฟชวนชิมนะครับ เรามีเชฟที่อยู่ในจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ คนน่านเนี่ยแหละกลับมาทำอาหาร เจ้า เราก็ให้เขามาทำเป็นลักษณะเป็นการครีเอทเมนูอาหารขึ้นมาใหม่นะครับ และนอกจากนี้ยังมีโซนที่เป็นในเรื่องของอาหารชาติพันธุ์พวกนี้ก็มีนะฮะ
เจ้า
แล้วก็จะมีโซนที่เป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ จังหวัดน่านเองเราก็มีผลไม้ตามฤดูกาลก็ค่อนเยอะในช่วงกรกฎา อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ แล้วก็จะมีงานของชุมชนนะครับ งานคราฟต์ต่างๆ ที่เราเอามาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาหาประสบการณ์ ได้เข้าเรื่องของลงมือทำร่วมกับชุมชนนะครับ และเราจะมีกลางนะฮะ เวทีกลางเนี่ยเราจะมีนักร้องดนตรีอะที่เข้ามาร่วมแจมในงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นวงเฟโลนะครับ แล้วก็มีของเตวิทพวกเนี้ยเข้ามาร่วมแจมในช่วงตลอดงาน
เจ้า
ทั้ง 3 วัน อันนี้เป็นงานแรกนะครับเนี่ย
อันนี้
งานที่สองก็จะเป็น
งานแรกนี่คือเปิดประเดิมตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาเหมือนกับเจ้า 3 ถึง 5 นะเจ้าท่าน
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โห อัดแน่นแบบจุกๆ เลย ต่อเนื่องจากนั้นแล้วเจ้า
จากนั้นก็จะมีงานน่านมิวสิกเฟส ก็บริเวณถนนคนเดินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้านหลังจะเป็นภูมิทัศน์ของวัดภูมินทร์
โอ้
งานเนี้ยมันจะเป็นน่านมิวสิกเนี่ย ไม่ใช่เป็นแบบมิวสิกที่มันเป็นแบบเสียงอึกทึกเสียงดัง แต่เราจะใช้ดนตรีความเป็นของล้านนานะครับ มาประยุกต์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าล้านนาจนแบบนะฮะ ก็จะเป็นล้านนาผสมผสานกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายๆ วงที่มาแสดงในพื้นที่ของจังหวัดน่าน โดยเฉพาะจากเชียงใหม่ แล้วก็จะมีการแสดงกลองปูจา ซึ่งเราเอามาจากลำปางนะครับ เจ้า แล้วก็จะมีการแสดงปูจากับของ ของน่านเนี่ยมาร่วมโชว์กัน ให้เห็นว่าความแตกต่าง ความที่มันคล้ายคลึง หรือว่าศิลปะวัฒนธรรมของภาคเหนือเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมน่านมิวสิกเฟสนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยเรามีกิจกรรม Amazing น่านมาราธอนนะครับ วันที่ 25 เนี่ย น่านมาราธอนเนี่ยเราจัดทั้งหมด 4 ระยะ
เจ้า
5 กิโล 10 กิโล แล้วก็มี 21 กิโลนะครับ แล้วก็มี 42 กิโล เป็นการวิ่งในลักษณะ เขาเรียกนะ วิ่งในท่ามกลางอาจจะมีฝนตกช่วงหมอกฝน
เจ้า
ระยะ 5 กิโลเนี่ยเป็นการวิ่งในเมืองเก่า ในย่านเมืองเก่านะครับ ก็แบบชิลๆ สบายๆ ถ้าวิ่งระยะไกลออกไปอีกสัก 10 กิโล 21 กิโล 42 กิโลเนี่ย มันก็จะเป็นการวิ่งในลักษณะที่เป็นการวิ่งผสมผสานกับธรรมชาติท่ามกลางสายฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ แล้วนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปัวเพื่อนมากที่จัดที่อำเภอปัว เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ อันนี้ก็ชิงเงิน 100,000 บาทนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเตะกินชิมเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติที่มันกลับฟื้นมาแล้ว มีความเขียวขจี มีบรรยากาศต่างๆ ส่วนใหญ่กิจกรรมทั้ง 5 กิจกรรมเนี่ย เราจะดึงคนข้างนอกเนี่ยเข้ามาในช่วงโล เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นไฮไลท์อะครับ
โอ้ ครับ ถ้าอู้เถิงนี่เมืองรองต้องลองแวะแล้วนะเจ้า แม่น เพราะว่า เจ้า หลากหลายกิจกรรมมีกู้เดือนเลย อ๋อ ไล่ไปตั้งแต่กรกฎา สิงหา ยาวไปจ๋นเถิงสิ้นปี๋เลยแม่นก่อเจ้า ท่านโยธินเจ้า
ครับ
เจ้า ถ้าอู้เถิงเรื่องของเส้นทางก๋านแอ่วในพื้นตี้จังหวัดน่าน ตี้เฮาส่งเสริมก๋านแอ่วในช่วงของหน้าฝนจาเอี้ยเจ้า ผอ. โยธินเจ้า อยากหื้อ ผอ. โยธินลองแนะนำสักหนึ่งเส้นทางได้ก่อ แบบเหมือนว่าเฮาจะไปตั้งเก๊าตี้อำเภอไหน สถานตี้ท่องเที่ยวจาใด แล้วมันควรจะไปต่อในเส้นทางใดพ่องในพื้นตี้จังหวัดน่านนะเจ้า
ผมว่าถ้ามาน่านเองเนี่ย หลักๆ ส่วนใหญ่เองเนี่ย กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเนี่ยก็จะขับรถมานะครับ ผมว่าถ้ามาถึงน่านก็สตาร์ทที่ในเมืองเลยฮะ นะครับ มาสตาร์ทที่ในเมืองเที่ยว หรือมาถึงในเมืองเที่ยวในเมืองสักนิดนึง เที่ยวพิพิธภัณฑ์ หรือว่าจิบกาแฟในเมืองก่อนเดินทางนะครับ เพราะว่าจังหวัดน่านเองเนี่ย เรามีชื่อเสียงในเรื่องของกาแฟนะครับ และจากนั้นเนี่ยก็เดินทางไปที่อำเภอปัวนะครับ อำเภอปัวก็อาจจะแวะไปที่โกโก้วัลเล่ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตโกโก้ชั้นดีของจังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาดูงานนี่ก็เยอะ ไปดูสวนโกโก้ที่เขาเตรียมเป็นสวนเล็กๆ อ่ะ ให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ได้ไปสัมผัสในช่วงฤดูฝนเนี่ย บางคนไม่เคยเห็นโกโก้นะ
เจ้า
เจ้า
ต้นลูกโกโก้สวยนะ ผมไม่รู้พิธีกร
คือได้เข้าไปใกล้ชิดขนาดนี้เลยก่อเจ้า ผอ. โยธินเจ้า
ใช่ครับ คือเข้าไปจับได้เลยอ่ะ และเป็นสวนที่แบบมัน คือเราจะเห็นความสีสันของสวนโกโก้อะ มันจะมีสีเหลืองแต่ละสีมันในช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันนะฮะ
เจ้า
แล้วกลับมาเราก็จะกลับมาที่เป็นคาเฟ่เขาอะนะครับ ในคาเฟ่เนี่ยก็จะมีพวก เขาเรียกนะ เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอะที่เขาใช้จากโกโก้อะมาทำ
เจ้า
มาแปรรูปทั้งนั้น แล้วจะมีเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์นะครับ ของอำเภอ ของร้านเขาเลยนะ อยู่ที่อำเภอปัวนะครับ
ถ้าไปนี่ช่วงไหนตี้จะมีผลโกโก้แบบหื้อนักท่องเที่ยวได้ยุบได้ก๋ำแบบว่าเอ็กซ์คลูซีฟจะอี้เจ้า ผอ. โยธินเจ้า
จริงๆ ผมว่ามันมีตลอดนะ
อ๋อ
ใช่ มันมีตลอด เพราะว่ามันมีตลอดฮะ ใช่ แล้วบางทีเราไปเนี่ย ยังไปดูกระบวนการ เขาเรียกไง เขาเรียกกวัดปะฮะ นักท่องเที่ยวได้ทำพิธี ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนพวกนี้นะฮะ
เจ้า
นะฮะ ครับ
เส้นทางต่อไปแล้วเจ้า ท่านต้องไปปักหมุด
แล้วก็อาจจะผ่านจุดกาแฟ เพราะว่าตอนนี้จังหวัดน่านเองเนี่ยเรามีร้านกาแฟค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณมาเที่ยวน่านหน้าฝนเนี่ย
เจ้า
มันจะมีระหว่างทางมีร้านกาแฟที่มันชิคๆ เก๋ๆ นั่งชมธรรมชาติบรรยากาศสวยๆ เนี่ย ผมว่าในระหว่างทางเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เดินทางไปที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ ระหว่างทางก็จะผ่านที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ แล้วก็จุดชมวิวความสูง 1715 นะครับ แวะชมบ่อเกลือโบราณหรือบ่อเกลือสินเธาว์ที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ แล้วก็ผ่านไปที่อำเภอ เข้าไปที่สปันนะครับแวะชมนาขั้นบันได
เจ้า
แล้วก็เดินทางกลับมาที่จังหวัดน่าน ระหว่างทางอาจจะผ่านถนนหมายเลข 3 อันนี้คือเป็นรูทตัวอย่างที่เราได้แนะนำ คือเป็นรูทแบบเที่ยวแบบ 2 วัน 1 คืน เป็นลักษณะเป็นวงกลม
เจ้า
นะครับ
คือสามารถเตียวตางตั้งเก๊าตั้งแต่ในตั๋วเมืองจังหวัดน่านได้เลยนะเจ้า แล้วก็สามารถตี้จะไปต๋ามตี้ท่าน ผอ. โยธินเนี่ยได้แนะนำคุณผู้ชมได้เลย ซึ่งแต่ละพื้นที่คุณผู้ชมผ่อภาพ ภาพบรรยากาศในช่วงนี้มันเขียว มันจุ่ม มันชุ่มชื่นแต๊ๆ เลย คือเหลียวเตียวตางไปตางใดนะ มีแต่ความสุขใจ๋ม่วนใจ๋ และอันนี้คือหยังนะเจ้า นั่งพารามอเตอร์ได้ตวยกาเจ้า
อันนี้
อันนี้
คือธรรมชาติบำบัดแต๊ๆ เลยเนาะ
อ๋อ
โอ้
นั่งเป็นกิจกรรมแอดเวนเจอร์นะครับพารามอเตอร์
เจ้า
อันนี้น่าสนใจขนาดเนาะ
คือไปก็คือจะได้สัมผัสกับมิติก๋านท่องเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์จะอี้ตวยกาเจ้าท่าน
ใช่ครับ มันจะมีที่อำเภอปัวเนี่ย มันจะมี ATV อันนี้น้องที่สำนักงานผมนะ ขึ้นไปนั่ง <laughs> ATV แล้วก็มีพารามอเตอร์พวกเนี้ยนะฮะ
อันนี้คืออยู่ในกิจกรรมคือแอ่วน่านหน้าฝนตึงหมดตึงเสี้ยงเลยนะเจ้า อุ้ย วิวมุมสูงดีขนาดเลย ดอก
ใช่ วิวค่อนข้างสวย
อุ้ย ม่านหมอกเมฆอะหยัง โอ้ จะอี้จุหื้อข้าเจ้าใค่ไปแอ่วน่านละเจ้า
<laughs>
จะได้ไปหลายๆ เตื้อ เพราะว่ามีหลากหลายกิจกรรมนะเจ้าเนาะตึงเอาใจ๋
เจ้า
ใช่ครับ
คนชื่นชอบเสียงเพลงดนตรี ชอบกีฬาแอดเวนเจอร์ ชอบก๋านออกกำลังก๋ายแบบเดินวิ่ง เตะฟุตบอล วอลเลย์บอลก็มีเหมือนกั๋น หรือว่าจะแอ่วในเชิงของส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรม ส่งเสริมในหลากหลายมิติเลยเจ้า สำหรับก๋านแอ่วจังหวัดน่านในช่วงหน้าฝนจะอี้ ถามเถิงโปรโมชั่นหน่อยได้ก่าเจ้า มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะหยังจะใด หื้อกับนักท่องเที่ยวตี้ไปแอ่วน่านพ่องก่อเจ้า
ช่วงนี้มีเยอะเลยฮะ
โอ้
คือ
เอายกตั๋วอย่างมาก็ได้เจ้า ท่านโยธิน
ก็ตอนนี้โปรโมชั่นหลักๆ ที่มีในพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ย คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดน่านเนี่ยในช่วงนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะรวบรวมใบเสร็จเนี่ยให้ครบ 3,000 บาทนะครับ จาก เขาเรียกจากสถานบริการด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับ ร้านอาหารนะครับ สินค้าที่ระลึกต่างๆ เนี่ย ให้ครบ 3,000 บาท แล้วท่านก็จะมารับแลกที่เป็นกระเป๋าเนี่ย Amazing จาก ททท. ได้เลยนะฮะ เจ้า ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาแลกกันแล้วนะครับ เพราะบางคนมาเป็นคณะเลยก็เข้ามาแลกนะฮะ
เจ้า ครับ แสดงว่าเม็ดเงินก๋านแอ่วในพื้นตี้จังหวัดน่านนี่คือกระเตื้องขึ้นมาจัดหนักเลยนะเจ้า เพราะมีนักท่องเที่ยวใจ๊จ่ายอะค่อนข้างเยอะแม่นก่อเจ้า
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้าหากว่าเฮาไปเป๋นกู้ฮัก ไปเป๋นแบบครอบครัว ไปแบบเป๋นฟูลทีม มีก่อเจ้า มีโปรโมชั่นสนับสนุนก่อเจ้า
จริงๆ ถ้าเรามากันสี่คนเนี่ย เรารวบรวมแล้วสี่คนเราได้ 3,000 เนี่ย เราก็ได้แค่หนึ่งใบ เจ้า คือต่อคนต่อหนึ่งสิทธิ์อะ
อ๋อ ครับ เจ้า ครับ ก็คือสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยของตาง ททท. น่านนะเจ้าเนาะ
ได้ครับผม
เจ้า
ทีนี้ผมมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนนะ คือว่าช่วงนี้เองเนี่ยมันอยู่ในช่วงกรีนซีซั่นเนอะ มัน เจ้า ราคาที่พักก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็จังหวัดน่านเองเราก็เป็นแหล่งศึกษาดูงาน โดยเฉพาะในเขตย่านเมืองเก่าเนี่ย เจ้า เราได้รับรางวัลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการต่างๆ เนี่ย จะมีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานต่างๆ เนี่ยเข้ามาดูงานค่อนข้างเยอะ เจ้า ทางเราก็จะมี ตอนนี้เรารวบรวมโรงแรมเนี่ยที่มีห้องประชุมเนี่ยประมาณ 10 กว่าโรงแรมนะครับ เจ้า แล้วก็มีลดราคาพิเศษให้กับกลุ่มที่จะเดินทางมาเป็นหมู่คณะเนี่ยนะครับ ในราคาพิเศษ ท่านสามารถดีลตรงได้โรงแรมได้เลยนะครับ และในขณะเดียวกันเองเนี่ย เราได้มีการจัดทำโปรแกรมเนี่ยศึกษาดูงานเนี่ย 2 วัน 1 คืน 3 วัน 2 คืนเนี่ยเป็นโปรแกรมไกด์ไลน์ให้กับส่วนราชการนะครับ หรือว่าภาคเอกชนที่อยากจะมาศึกษาดูงานในพื้นที่ของจังหวัดน่านเองเนี่ยเป็นตัวอย่าง คือท่านสามารถที่จะเอาไปดูและตัดสินใจได้เลยนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะ เพราะว่าอย่างเดือน ผมไม่แน่ว่าเดือนเนี้ยผมก็มีจากเชียงใหม่นะ มาศึกษาดูงานที่นี่ด้วยนะครับ เจ้า ในเรื่องของ ใช่ครับ
โอ้ อั้นก็จ้วยแนะนำในเรื่องของแคมเปญก๋านแอ่วเหนือความคาดหมายแล้วเจ้า มันคืออะหยังเอ่ย
จริงๆ แคมเปญเนี่ยมันเป็นแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงกรีนซีซั่น โดยเป็นภาพรวมของภาคเหนือเนอะนะครับ เจ้า คนที่วางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาเป็นต้นไป คือเดือนหน้า แคมเปญเนี้ยมาออกมาเพื่อที่จะแบบเป็นการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า แต่กิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ เจ้า ก็จะมีอยู่ประมาณห้าจังหวัดในภาคเหนือเนี่ย ก็คือเชียงใหม่ แพร่ น่าน พิษณุโลก นครสวรรค์นะครับ ซึ่งจะพาคุณไปเจอกับเรื่องราวต่างๆ ที่คุณแบบไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้คาดหมายที่จะเจอเมื่อเดินทางมาในพื้นที่ห้าจังหวัดนี้นะครับ โดย <clears throat> กิจกรรมที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ร่วม สนุกเนี่ย มันจะมีเรื่องของคาเฟ่ เรื่องอาหาร และที่พัก กิจกรรมในภาคเหนือที่เข้าร่วมแคมเปญนะครับ แต่กิจกรรมตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ อันนี้เขาเปรยมาก่อนไง เจ้า โปรยประชาสัมพันธ์นะครับ ต้องติดตามในเพจต่างๆ นะ มันจะมีข้อมูลอยู่ ตอนนี้มันแค่โปรยมาก่อนนะครับ
เจ้า ก็มีหลากหลายมิติเลยนะเจ้าคุณผู้ชม เพราะว่าก๋านไปแอ่วเนี่ย บางเตื้อเฮาวางแผนไว้ มันอาจจะเป๋นต๋ามแผนหรือภาพตี้เฮาวาดฝันไว้ เจ้า แต่ลองมาแอ่วแบบไม่มีแพลนผ่อ ไปตี้จังหวัดน่าน เฮาอาจจะได้ปะอะหยังตี้เหนือความคาดหมาย ตี้เฮาได้ฮับความประทับใจ๋ปิ๊กไปก็ได้ แม่นก่อเจ้า ผอ. โยธินเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เจ้า เรื่องของอาหารก๋านกิ๋น แน่นอนว่าเรื่องของไลฟ์สไตล์ สโลว์ไลฟ์ต่างๆ ก๋านท่องเที่ยวในหลากหลายมิติในจังหวัดน่าน น่าสนใจ๋แต๊ๆ เลยนะเจ้า ท่าน ผอ. โยธินเจ้า อยากจะหื้อฝากประชาสัมพันธ์เรื่องของช่องทางเจ้า เผื่อนักท่องเที่ยวท่านใดตี้เปิ้นวางแผนตี้จะไปแอ่วจังหวัดน่านแล้ว เอ๊ะ ถ้าบ่ฮู้ตาง เอ๊ะ อยากจะขอคำแนะนำว่าไปตี้ไหน ต้องติดต่อผ่านช่องทางใดพ่องเจ้า
ก็หลักๆ เนี่ย ตอนนี้เข้าไปที่ Facebook ททท. สำนักงานได้เลยฮะ
เจ้า
ครับ เพราะว่าใน Facebook ของเราเองเนี่ย เราจะมีกิจกรรมต่างๆ เนี่ย ที่เราอัปเดตอยู่ใน Facebook นะครับ เจ้า หรือถ้าท่านใดอยากจะสอบถามข้อมูลก็ส่งมาเป็นเมสเสจที่นั่นได้เลยนะฮะ เราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบหรือให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลาครับผม
เจ้า หรือแหมนึ่งช่องทางนะเจ้า คุณผู้ชม ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ตวย ตางไลน์เจ้า ททท. น่านเปิ้นมีไลน์ตวยนะ สามารถตี้จะติดต่อผ่านไลน์ก็ได้ มี ครับ เปิ้นมาว่า Line @tat.nan
น่าน
NAN
ใช่ครับ
นะเจ้า เป๋นภาษาอังกฤษ ครับผม ก็สามารถตี้จะแชทได้เลยเช่นเดียวกั๋น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ต้องก๋านความจ้วยเหลือในเรื่องของก๋านแอ่วก็ได้เช่นเดียวกั๋นนะเจ้า
ครับผม ยินดีเลยครับ
เจ้า ครับ สุดท้ายนี้อยากจะหื้อท่าน ผอ. โยธินได้ฝากประชาสัมพันธ์สักหน้อยนึ่งนะเจ้า เรื่องของก๋านแอ่วน่านในช่วงหน้าฝน กรีนซีซั่นเจ้า
ครับ ช่วงเนี้ยนะครับ นักท่องเที่ยวเองเนี่ย หรือว่าระยะใกล้ในเที่ยวด้วยกันในพื้นที่ภาคเหนือเองเนี่ยนะ หรือว่าต่างจังหวัดนะครับ ที่กำลังวางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวภาคเหนือเนี่ย ผมคิดว่าจังหวัดน่านเนี่ยก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีความน่าสนใจในการที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ ท่านไม่ต้องรอให้ถึงช่วงฤดูหนาวครับ ผมว่าฤดูฝนเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่มีความสวยงาม ทะเลหมอกเนี่ยก็มีความแตกต่างจากช่วงฤดูหนาวนะครับ ราคาที่พักก็ถูก บรรยากาศการท่องเที่ยวธรรมชาติในช่วงฤดูฝนเนี่ย ถึงกันยาเนี่ยเป็นช่วงที่มันสดนะครับ หลังจากนั้นไปเนี่ยก็จะเริ่มนับถอยหลังนะครับ คือเริ่มเข้าสู่ในอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ผมเลยบอกว่าคนที่ไม่เคยมาสัมผัสการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนของจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ ท่านลองมาหาประสบการณ์ หรือว่ามุมมองใหม่ในการท่องเที่ยว เที่ยวน่านหน้าฝนที่จังหวัดน่านครับ
เจ้า ขอบคุณ ผอ. โยธิน จัดหนักเลยนะเจ้า ตี้ได้เข้าฮ่วมอู้จ๋าสนทนาในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือในวันนี้นะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมเจ้า ช่วงนี้ยั้งกั๋นก่อนกำเดียว ช่วงหน้ากลับมาติดต๋ามสภาพอากาศกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ